สวัสดีค่ะทุกคน พาชมชุดเตาขนมบ้าบิ่นพร้อมใช้งานค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาเตาขนมบ้าบิ่นนะคะ หรือว่ากำลังจะเริ่มต้นเปิดร้านขายขนมบ้าบิ่นนะคะ ยังไงลองชมคลิปรีวิวตัวงานจากทางร้านเราก่อนค่ะ สำหรับของที่อยู่ในคลิปนะคะ สามารถแยกซื้อได้ตามความต้องการเลยค่ะ แต่ว่าในคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปพิเศษคือทางร้านจะจัดเป็นเซตนะคะ เตาขนมบ้าบิ่นพร้อมใช้งานให้ชมค่ะ ในชุดนี้ที่ทางร้านจัดขึ้นจะได้รับอะไรไปบ้างมาดูไปพร้อมกันนะคะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตแนะนำสำหรับงานเตาของทางร้านนะคะ เกรดงานของเราค่ะ ดูขนาดก่อนนะคะ ขนาดของเราจะมีบริการ สาม ขนาดค่ะ จะมีตั้งแต่ขนาด สิบสองคูณยี่สิบ นิ้ว สิบสี่คูณยี่สิบสอง นิ้ว และ สิบห้าคูณยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นไซส์ สิบห้าคูณยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ วัสดุเกรดงานนะคะ ตรงกล่องนะคะทำจากสแตนเลสค่ะ สำหรับตัวหน้ากระทะนะคะ เป็นหน้ากระทะเหล็กค่ะ เป็นเหล็กเหนียว ความหนา แปด มิลนะคะ ทางร้านวัดความหนาของหน้ากระทะให้ชมค่ะ ตัวนี้คือเกรดงานที่ทางร้านจำหน่ายค่ะ ให้ความร้อนโดยระบบแก๊สนะคะ เป็นแก๊สแรงดันต่ำค่ะ ซึ่งทางร้านจะจัดเป็นเซตนะคะ จะมีชุดสายพร้อมใช้งานให้ด้วยในชุดนี้นะคะ หรือว่าสะดวกซื้อเฉพาะเตาก็มีจำหน่ายเช่นกันค่ะ แต่ว่าตัวนี้ถ้าจัดเป็นชุดก็จะมีทั้งเตานะคะ มีทั้งชุดสายพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพิมพ์ขนมบ้าบิ่นให้ด้วยค่ะ แล้วก็เตาขนมนะคะ ก็จะมีเป็นชั้นพักขนมให้ด้วยค่ะ เขาจะมาคู่กันแบบนี้นะคะ และในชุดนี้จะมีพิมพ์ขนมบ้าบิ่นค่ะ หนึ่ง หนึ่งเซตนะคะ หนึ่งเซตจะมี หก ชิ้นด้วยกันค่ะ เป็นขนาด หกคูณหก นิ้วนะคะ มีไซส์เดียวค่ะ ถ้าเตาขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ เขาจะวางได้จำนวน หก ล็อกพอดีค่ะ ชุดนี้รับเตาหนึ่งใบ พิมพ์ขนมบ้าบิ่น หนึ่งเซต หนึ่งเซตคือ หก ชิ้นนะคะ เป็นพิมพ์สแตนเลสรุ่นบางค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ก็จะมีชุดสายพร้อมใช้งานให้ด้วยค่ะ ตัวนี้เราจัดเป็นเซตให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คือได้ของไปก็สามารถมีชุดสายนะคะ ไว้ต่อพ่วงกับถังแก๊สแล้วก็ใช้งานได้เลยค่ะ สายความยาว หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ หัวปรับแรงดันต่ำหนึ่งตัว แล้วก็กิ๊บรัดสายแก๊สค่ะ และพิเศษนะคะ ทางร้านมียางรองขาเตาให้ด้วยนะคะ ทุกตัวค่ะ ครบแล้วนะคะ สำหรับสินค้าที่อยู่ในชุดนี้นะคะ เป็นชุดเตาขนมบ้าบิ่นพร้อมใช้งานค่ะ สามารถเลือกไซส์ได้เลย มี สาม ไซส์นะคะ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศค่ะ สนใจสามารถแคปภาพไว้แล้วทักเราเข้ามาได้เลยนะคะ หรือสะดวกเดินทางมารับเองที่หน้าร้านนะคะ สามารถเดินทางมาได้เลยค่ะ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ร้านสิงห์ทัยคิทเช่นจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เปิดบริการ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ หยุดวันอาทิตย์ ก่อนเดินทางมาสามารถโทรสอบถามก่อนล่วงหน้าได้เลยค่ะ ตามเบอร์ที่ให้ไว้หน้าเพจนะคะ โทรในเวลาทำการได้เลยค่ะ เตาที่ทำจากกระทะหน้าเรียบแบบนี้นะคะ สามารถนำไปใช้งานอเนกประสงค์ได้เลยนะคะ ทำขนมได้หลากหลายเมนูค่ะ ตั้งแต่โตเกียวนะคะ ขนมเบื้อง ขนมบ้าบิ่น หรือว่าจะทำเป็นขนมแพนเค้กก็ได้นะคะ เฉพาะเตาอย่างเดียวก็มีแยกจำหน่ายเช่นกันค่ะ หรือจะรับเป็นเซตแบบนี้ก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ ถูกใจแคปภาพไว้แล้วทักเรามาได้เลยค่ะ ทางร้านยินดีบริการจัดส่งทั่วประเทศค่ะ ในส่วนของเตานะคะ มีคู่มือการใช้งานเบื้องต้นแถมให้มีใบรับประกันให้ด้วยค่ะ และวาล์วนะคะ ทางร้านรับประกันให้หนึ่งเดือนค่ะ ชอบตัวไหนแคปรูปทักแชทได้เลยนะคะ